เมืองหลวงมันดูดพลังชีวิตเราไปหมดแล้วครับ ไปไหนก็รถติดวุ่นวายคนแน่นไปหมดแล้วทุกคนก็เร่งรีบมาก เครียดกันทุกคนนะครับ อยู่ที่ไหนเราติด อยู่บนรถเราอยู่ที่ไหนก็ตาม เราก็มักจะหยิบ โทรศัพท์ขึ้นมาดู แล้วก็ติดโทรศัพท์ติดโซเชียลมีเดียกัน เข้าไปในโซเชียลมีเดียมากๆเข้า ก็เครียดอีก เพราะว่ามีแต่เรื่องชวนเครียดนะครับ เดี๋ยวก็ เฮกันไปดราม่าเรื่องสววุฒิปลอม เดี๋ยวก็ปลาหมอคางดำด่ากันไปด่ากันมาเสร็จแล้วก็ มันก็เครียดนะครับ มันไม่ใช่เรื่องของเราเลย แต่เราก็เก็บมาใส่หัวเรานอนไม่หลับกัน คราวนี้ผมก็เลยจะออกไปเที่ยวกันครับ ลุงแก่ๆรถเก่าๆเนี่ย <laughs> อย่าเถียงนะเว้ยว่าใครไม่แก่ จะออกไปเที่ยวกันแบบที่เราเรียกว่า ตัดขาดจาก Technology กลับไปเชื่อมต่อกับมิตรสหายและธรรมชาติอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราออกจากนี้เราจะปิดโทรศัพท์เลยครับ แล้วก็เอากล้อง อนาล็อกเก่าๆ ไปแคมป์แล้วก็ออกไปเดินถ่ายรูปกัน ล้างฟิล์มกันที่นั่นเลยอ่ะ อนาล็อกแท้ๆเลยล้างฟิล์มกันที่นั่นทำกับข้าวกินกันอย่างมีความสุข 3 วันเราจะไม่เปิดโทรศัพท์เลย ดูซิว่าจะรอดไหมในคนยุคนี้ เริ่มจากอย่างแรกเลยนะ เราจะไม่ใช้ GPS นะ เปิดแผนที่นะ เราจะไปที่ไหน
ได้ครับผม
จะรอดไหมวะ
วันนี้เราเป้าหมายถึงกี่โมงวะ
ก่อนจะไปเติมของกันหน่อย ร้านอะไรเนี่ย ThailandOutdoor Shop เติมของกันหน่อยครับ ก่อนไป จากผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ <laughs> ซื้อของกันหน่อยครับ ร้านนี้
น้าเอาแผ่นนี้ไปไหม
ซื้อไปแล้ว Thermacell ใช่ไหมมันต้องมีให้ซื้อไปกล่องก็ได้
เออผมหมดพอดีผมซื้อเอง
ไหนนะซื้ออะไรนะมีดทำข้าวสักเล่มผมแนะนำเลยนะเฮเล่นะเฮเล่
เรื่อยเลยครับ
เฮเล่ เฮ้ยไปเฮเล่เล่มแพงๆอ่ะพี่บีหน่อยดิ
800เดลเล่ครับผม มีทำครัวเพิ่งมาใหม่ใช่ไหม
น้าไม่ใช้ใครจะใช้วะ
โอ้โห งาม
คอยดูนะครับ นับนิ้วนบีไว้ก่อนก็ได้ ตอนนี้มี10 นิ้ว
อ้าวแล้วบอกจะ
ฮะ
disconnect เดี๋ยวหาหมอไม่เจอ เฮ้ยเราหมอฉุกเฉินหมอฉุกเฉินอยู่ด้วย
เฮ้ยมีหมอไปด้วย เรามีหมอฉุกเฉินไปด้วย เพราะฉะนั้น
โอเคผ่าน
ตอนนี้มี 10นิ้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะเหลือเป็น B 9นิ้วนะครับ
มา ไม่ต้องเลยพี่มา หาเครื่องนอนอย่างเดียว disconnect ครับ
ใส่เก๊ะเลย เดี๋ยวก็รู้ นะ มันมีปัญหาอย่างหนึ่งว่ะ
อะไร
ถ้าเราปิดโทรศัพท์เราก็ไม่มี MP3 ฟัง ไม่มีเพลงฟัง เฮ้ย สวยดีอ่ะ
อ้าวคุณ
อ้าวฟังหน่อยดิ
นะโท
ไม่เคยใช้เลยนะ CD เนี่ย แล้วที่สำคัญรถผมเสียงดังขนาดนี้มันจะฟังอะไรได้ยินวะ
วอลลุ่ม เฮ้ยมันออกฝั่งเดียววะ ฝั่งนู้นออกวะ
ไม่ออกว่ะ
Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city.
หาอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย
ความเคยชิน หาโทรศัพท์
ปากินข้าวกันกินข้าวกัน ปัญหาอย่างหนึ่งของการที่เราไม่มีโทรศัพท์ disconnect เป็นไง โอนตังไม่ได้ครับ ต้องหา ATM มากดเงินสดไปนะครับ
ดีที่คิดได้
มีตังติดตัวอยู่คนละ200ครับ
Take me back, take me back to the old dirt road where Mama and Papa used to go. Let's sing all them songs from a long time ago and pine for them old days of yore. Well, let me run through the breeze like the leaves on the trees. Let me fly like the leaves when they fall. Well, let my mind go serene like a cool water stream that runs from the mountain so tall.
อ้าวมาถึงแล้ว เป็นไงบ่นอะไรมึงบ่นอะไร
เรา
ไม่ได้บ่นอะไรเลยครับ
แค่3006กับอะไรนะเมื่อกี้3066กับ3074
เมื่อกี้ประสบการณ์เป็นไงครับที่ขับรถโดยที่ไม่มี GPS ในรอบ10 ปี
อ่าฮะสนุกครับผมเหมือนเล่นเกมมากนะครับดูแผนที่ตลอดทาง
มีแผนที่ไหมครับขอดูแผนที่หน่อย
คือเรา ขับรถที่ใช้ GPS กันมา10 ปีเต็ม ตอนนี้ มาครั้งแรกที่ <laughs> ไม่ใช้ GPS หลงไปประมาณชั่วโมงนึง
3468
อย่าพูดใหม่ได้นะว่าไงนะ นึกว่าอยู่ที่ไหน
นึกว่าอยู่ที่อู่ที่ไหนสักที่หนึ่งเวลานี้
ทำไมอ่ะ
ดูรถดูสภาพคนสภาพรถแล้ว
อะไรวะเฮ้ยโอ้โห
เอาไง
อ่ะเรียนจำไม่จุดอะลูก
สนับสนุนเลยผมเชียร์ ติดแล้ว
จะบอกว่าเราไม่มีสาวๆมาเลยก็ไม่ใช่นะเนี่ยมีแม่ครัวมา
แม่ครัวที่จำเป็น
กำลัง แม่ครัวจำเป็น อันนี้ก็ลง ทำงานปั๊มน้ำมันป่ะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นส่วนประกอบสำคัญของแกงฮังเลวันนี้นะครับ
ชิ้นใหญ่มาก
นะต้องชิ้นนี้แหละ
อย่างนี้เลยอะค่ะใหญ่อย่างนี้เลยนะ
วันนี้ฮอบบี้จะกินอร่อยเป็นพิเศษนะครับเพราะภรรยาเป็นคนหั่นหมูครับ
แม้จะเก่าและสกปรกขนาดนี้ครับว่าจุดติดนะครับ
เอาใหม่ดิพูดใหม่ดิว่าไงนะ
แม้จะเก่าแล้วก็สกปรกขนาดนี้ก็ยังจุดติดครับใช้มันไปเถอะ
ซ่อมในฟิลเสมอเมื่อกี้ยังไขน็อตกันอยู่เลย
ไม่ได้ครับ
ทำอะไร
หุงข้าวครับ
บรรจังทำอะไร
จังหุงข้าวไหม หุงข้าวก่อนนี่ ติดแล้วทีเดียวโถอย่างใหม่
ไม่มีผลว่ะ ดูสกรีนไม่มีผลว่ะ ใช่ไหม
อ๋อ Windows เน่า
ผมว่ามีผลนั่นแหละผมนะผมคิดมีผล
แน่นอนนะมันทำให้เราเครียด
เพราะว่ามัน เวลาหลับแบบมันคือ
ขาดวัดแล้วยังเสร็จ
What do you mean? เรามาปักหลักกันที่อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์หรือว่าถ้ำธารลอดครับ ก็มากางเต็นท์กันอยู่เมื่อคืน ไม่ค่อยได้ถ่ายภาพหรือวิดีโอไว้เท่าไหร่นะครับมัวแต่สนุกสนานกัน เมื่อคืนก็ทำแกงฮังเลนึ่งข้าวเหนียวกินกันคุยกันจนค่ำ และเช้านี้ เราก็เริ่ม เอากล้องฟิล์มเก่าๆนะครับ large format medium format มาเล่นกัน มีน้องๆหลายคนที่สนใจเรื่อง large format ผมก็เลย แนะนำให้เขารู้จักกับ large format แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปกันครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เป็น intro to large format นะครับ เหมือนกับเวลาพรานก็พาไป Amazon น่ะ ก็จะบอกว่า everything can kill you
อืม
large format เนี่ย everything can kill you
ตกใส่เท้า
ไม่ใช่มัน
นะฮะ
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งตกใส่เท้า <laughs> หล่นใส่หัวอะไรเงี้ย แต่ว่ามันมีอะไรที่คุณทำผิดได้ทุกอย่างในตลอดขั้นตอน มัน manual สุดๆทุกอย่างที่มัน
อืม
automate ในกล้องสมัยใหม่เนี่ย มันกลายเป็น manual ทุกอย่างที่นี่ กล้องที่คุณใช้ที่เอามาให้ใช้เนี่ยมันเป็นกล้องเขาเรียกว่า เป็นกล้องพับอะเรียกว่ากล้องพับ Linhof นะครับทดลองเล่นดูทดลองเล่นดู
speed shutter หมุนด้านใน
ไม่มี confirm ด้วยใช่ไหม
อ่า
ตาอย่างเดียวครับ <laughs> โอเค
เห็นไหมบอกแล้ว everything can kill you
โอเค ดึงด้านใน โอเค อ๋อ ตอนนี้เสร็จแล้วก็มาขึ้นชัตเตอร์ถูกไหม ขึ้นชัตเตอร์ ขึ้นชัตเตอร์ปุ๊บเนี่ยม่านมันก็จะแบบปิดอยู่ถูกป่ะ
ไม่มันปิดอยู่เสมอ
มันปิดอยู่แล้ว
ไม่ชัตเตอร์คือไม่ชัตเตอร์
แล้วก็เปิด
เฮ้ยอย่าเปิดดิ
ไม่เปิดดิอันนี้คือคุณลาดได้แล้วนะ
กดชัตเตอร์ถ่ายเลย
อ๋อคือยังเราต้องปิดตรงนี้ไว้ตลอดปิด
ใช่
ใช่ครับ
ช่วงเช้านี้เราก็ เดินไปเที่ยวถ้ำธารลอดน้อยนะครับ แล้วก็ทะลุไปถ่ายภาพ น้ำตกซ้อมมือถ่ายภาพน้ำตกด้วยกล้อง large format กันก่อน <laughs> ถึงเลยเอา
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว โอเค ครับ ก็นั่นชัตเตอร์4 วิใช่ไหมพี่
นับเลย
ค้าง
กดค้างใช่ไหมพี่
กดค้างแล้วก็คุณก็นับดิ
โอเค
1001
1,001 1,002 1,003 1,004
บึ้ม ใหญ่ เล็งมุมไหนครับ
นี่นะครับ
โอ้โห สวยงามมากเลยเยี่ยม ตอนนี้ แสงคุณ ไม่ง่ายนัก
ฮะ
เพราะมันมี แสงตกไม่เท่ากัน ถ้าเป็นพี่พี่จะเอา ด้านซ้ายของน้ำที่เป็นหินสีอ่อนเป็นจุดวัดแสง ลองดู
ปึ๊บ ภาพก็ให้ F 32 speed 2
ครับ ผมต้องหลบมาก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวถ่ายมาแม่งติดข้าพเจ้า เอาเลย ที่จริงแล้วบ่ายวันนั้นเนี่ยเราวางแผนที่จะเดินทางไปเที่ยวถ้ำธารลอดใหญ่นะครับซึ่ง จะต้องขับรถอ้อม ไปประมาณ30กว่ากิโลเมตร แม่แต่มันก็มีเหตุบังเอิญครับว่า Range Rover คันงามของคุณฮอบบี้เนี่ย ไปความร้อนขึ้นซะก่อนจะถึงถ้ำธารลอดใหญ่ครับ นั่งยิ้มแห้งๆกันอยู่เนี่ย แล้วก็ผมก็เลยขออนุญาตเอาภาพที่ถ่ายไว้ครั้งก่อนๆที่ผมไปถ้ำธารลอดใหญ่มาให้ดู ที่ถ้ำธารลอดใหญ่นี่สวยมากครับเป็น location ที่เหมาะมากที่จะไปถ่ายรูปถ้ำ ซึ่งสวยงามยิ่งใหญ่อลังการมากครับ การถ่ายภาพด้วยกล้อง large format เนี่ย มันแน่นอนครับมันไม่ใช่วิธีที่ถ่ายภาพแล้วมีประสิทธิภาพที่สุด ไม่ใช่ภาพสวยที่สุดนะครับเดี๋ยวนี้กล้องสมัยใหม่ที่เป็นดิจิตอลแบบตัวที่ถ่ายผมอยู่นี่หรือว่าแม้กระทั่งโทรศัพท์เนี่ย ก็สามารถจะถ่ายภาพได้สวยงามมากแล้วก็เห็นภาพเดี๋ยวนั้นแต่งภาพอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าการใช้กล้องฟิล์มโดยเฉพาะ large format ที่มีถ่ายได้ไม่กี่ภาพต่อทริปเนี่ยอย่างครั้งนี้น้องๆฮอบบี้กับหมอใหญ่เนี่ยผมให้ฟิล์มเขาคนละ4ภาพ มันทำให้เรา ช้าลงครับ ให้เราสังเกตความสวยงามของธรรมชาติที่เราจะไปถ่ายรูปเนี่ย มากขึ้นเราใช้เวลาส่วนใหญ่มองหาสิ่งที่สวยงาม สวยจริงๆแล้วเราก็ค่อยๆตั้ง
ปรากฏ
กล้องถ่ายภาพเรียนรู้กระบวนการ คิด ว่าอยากจะให้ภาพมันออกมาเป็นยังไง ก็ถึงถ่าย เสร็จแล้วก็ เมื่อคืนนี้เราก็มาล้างฟิล์มกัน
คำล่องเจอไหมครับ
พอถึงช่วงกลางคืนเราก็มาล้างฟิล์มกันเลยได้เห็น ทุกอย่างทุกขั้นตอนมันอยู่ที่เราหมดเลยว่า เราทำได้ดีแค่ไหนอยากให้ภาพมันเป็นยังไงแล้วผมว่า มันใกล้กับการวาดภาพมากกว่าการถ่ายภาพในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ก็เป็นความสวยงามอีกอย่างหนึ่งทำให้เรา disconnect กับเทคโนโลยีแล้วก็มาใช้เวลากับธรรมชาติ ใส่ความละเอียดเข้าไปในสิ่งที่เราทำความคิดเราช้าลง มีสมาธิที่จะทำ มากขึ้น
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มันอาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคนนะครับแต่ถ้าใครสนใจผมว่าลองดูครับสนุกมาก
ก็ออกมา
วันนี้เรามีพ่อครัวกิตติมศักดิ์มานะครับ ใส่เสื้อก็รู้เลยว่าขับรถอะไรมา
นอนไหนก็นอน
นอนที่ไหนใช่ไหม
นะฮะนอนไหนก็นอน โอเคฝากตั้งอีกสักนิดนึงครับคุณแมงดึกครับ อันนี้จะเป็นลาบเป็ดนะฮะ ลาบเป็ด
ส่วนพวกผมเขาเรียกลาบปากครับพี่
อ๋อเหรอ
กำลังจะไม่มีอะไรกินกันอยู่แล้ว
โอ๊ย มีข้างๆข้างๆบอกลาบลอย
กำลังจะไม่มีอะไรกินกันอยู่แล้วพี่มาเนี่ย
เมื่อกี้มันมีเมนูไข่เจียวอย่างเดียว
ข้างๆบอกลาบลอย
ผมไม่ได้ต่อต้าน Technology นะครับเพราะผมเองก็เชื่อว่า Technology เนี่ย ทำให้เราสามารถจะทำงานได้มีประสิทธิภาพขึ้น ได้ผลงานมากขึ้นและใช้เวลาน้อยลง แต่ว่าถ้ามันช่วยให้เราทำงานเสร็จเร็วขึ้นแล้ว เวลาที่เราเหลือ เพิ่มมากขึ้นน่ะ เราจะใช้ทำอะไรล่ะครับ ถ้าเราไม่ไปหาความสุขให้กับชีวิตบ้าง ในแบบรูปแบบที่เราชอบกับเพื่อนฝูงกับครอบครัว จะไปเผลอเอาเวลาเหล่านั้นไปลงกับ Technology นะครับ อย่างที่บอก ในตอนที่เริ่มต้นของวิดีโอนี้ครับว่าผม ถูก เมืองใหญ่เนี่ยดูดพลังงานชีวิตออกไปหมดเลย ผมหมดแรง ผมเสพติดโซเชียลมีเดีย ผมเครียดกับทุกอย่างรอบตัว ผมเชื่อว่าทุกคนก็เป็น ผมมีเพื่อนฝูงมากมายหลายคนที่มีอาการนี้ บางคนเป็นโรคแพนิค บางคนเป็นซึมเศร้า ผมว่าสังคมเรากำลังป่วยครับ ป่วยจากการที่เราเสพสื่อรอบตัวโดยที่ เราไม่รู้ตัวว่ามันหลั่งไหลเข้ามาที่ตัวเรา มันกำลังเป็นพิษในใจเรา เรามีทางออกนะครับ ผมว่า ลองละวางสื่อเหล่านั้นที่เราคิดไม่เป็นไรหรอกทีละนิดทีละน้อยเป็นข่าวสารที่ต้องรับรู้ ลองละวางมันออกไปบ้างในชีวิต ตัดขาดมันออกไปสัก ช่วงเวลาหนึ่งเริ่มง่ายๆสักวันหนึ่งวันอาทิตย์ก่อนก็ได้ ปิดโทรศัพท์เก็บใส่ลิ้นชัก ถ้าเป็นไปได้สัก3 วัน 4 วัน 5 วันอาทิตย์หนึ่ง เราตัดขาดจากสื่อเหล่านั้น ไม่ต้องพยายามเป็น อะไรให้คนเขา ประทับใจ ไม่ต้องไปมีตัวตนอะไร ไม่ต้องไปติดตามข่าวคนอื่น ไม่ต้องกังวลเรื่องอื่น กลับมาเชื่อมต่อกับ ธรรมชาติ กับคนในครอบครัวเพื่อนฝูง มีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งในชีวิตที่มันควรจะเป็นครับ ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนควรจะทำอย่างนี้นะ แต่ผมบอกว่าที่ผมลองแล้ว มันเป็นชีวิต ที่มีความสุข และอยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัสครับ เป็นยังไงครับผลงาน
เรียบร้อยสวยงามฮะ สวยงาม เก็บ ใส่ซอง
ไหนใหญ่เป็นไงดูสิ ดูรูปสิ
แน่นพอดีเพี้ยเลย
สุดยอด โอกาสที่จะได้ทำ อัดสีล้าง4x5กันตรงนี้นะ ถ่ายแล้วก็ล้างเลยนะ
ฮะ
ไหนรูปมาโชว์หน่อยเป็นไง
นี่ฮะน้ำตก
เมื่อคืนมีลาบเป็ดแล้วตอนนี้มีน้ำตกนะ
ต้องจากมุมนี้ต้องจากมุมนี้
เป็นไงครับบ้านนี้ไม่เข็ดใช่ไหมครับมาเนี่ย
ไม่เข็ดไม่เข็ดครับเดี๋ยวจะไปจัดชุดใหญ่มาเสริมทัพ
เป็นไงแก้วไม่เข็ดนะ
จะได้นอนสบายมากขึ้น
ดีค่ะ ชอบค่ะ
ภรรยาพูดอย่างนี้ก็สบายแล้วครับพี่ เดี๋ยวนะครับ เต็นท์เย็นสบายไหมครับ
เย็นสบายครับ
เย็นสบายค่ะ
เอ๊ะแล้วรถล่ะครับรถเย็นไหมครับ
โอโถง รถยังไม่เย็นครับ
แอร์เย็นแต่เครื่องร้อนค่ะ
ยืนได้ยืนได้ ยืนได้ดีมาก
รถแอร์เย็นแต่เครื่องร้อน
ระหว่าง รถกับภรรยาอะไรร้อนกันครับ
ไม่กล้าตอบเลย
เป็นไงหมอสนุกไหม
ดีครับดีสนุกดีครับแต่คราวหน้าลูกเอาเมียมาด้วย
อ่า
ตอนนี้ตามไม่ทัน
เฮ้ยนะ
ครับ
รถติดว่ะ ไม่ไหวแล้วว่ะ ผมว่าเราเปิด Google เหอะ ไม่ไปทางไหน ไม่ไหวแล้ววะ
อยากจะรู้เหลือเกินว่าสีแดงนี่คืออะไร
โอ้ไม่ไหวแล้วเอาเหอะ